สมวะ
ผสม
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
แซ่บปะ
อร่อยอยู่อะ
สม
ห้องน้ำสะอาดน่าใช้ ไม่รู้ราแต่ปลอดภัย สุขาดีมีความสุข
เฮ้ยรู้สึกเจ็บท้องนะวะ
มึงมาตัง โอ้เปิดมึงเห็นยังวะ
กินบ่ลงว่ะ
โอ้เจ็บท้อง
กินอยู่นี่
เจ็บท้องเนาะ
เออ ไปคลองน้ำไป
ของน้ำเขาว่ามันบ่ดีเด้
อีรีบบ่
สกปรกคือหยังนี่กูบ่เข้าห้องน้ำโรงเรียนมาเป็นปี2 ปีแล้วประตูก็ห้างเหม็นก็เหม็นจักอีหยังบุ
มันดีแล้วมึงรู้จักบ่โครงการสุขาดีมีความสุข
อีหลีบ่วะ
เออมึงรู้จักบ่ Happy Toilet ปะสิพาไปเบิ่ง
เราทุกคนสุขใจ คุณครูก็ใช้ไม่เบื่อหน่ายนักเรียนก็ใช้ไม่นายหนี สุขขาดีมีความสุข โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม
โอ้อย่างสนิทเลยวะ หอดชักโครก
เราทุกคนสุขใจ
Happy Toilet
厕所干净，人人快乐。
สุขาดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ